สวัสดีครับวันนี้ ผมอยู่กับ คนไทยนะครับ ซึ่งผมเข้ามาในวันนี้คนไทยเต็มเลยนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีไม่มีใครกดไลค์ผมจะไม่ลงเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ตอนคนที่เข้ามาด้วยนะครับ มา แล้ว เดี๋ยวเขาจะไม่รู้นะคุณเราก็ต้องพิมพ์แชทตรงนี้เนอะบอกเขาเนี่ยนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวฉัน
มีเลิกอัดคลิปได้แล้ว
เอ๊ะ
นี่เป็นเวลาหลงทางนะ
เอ้า โอ้ยวินกำลังอัดคลิปกับเพื่อนอยู่
อัดคลิปกับคนไหน
เนี่ยเพื่อนคนเนี้ยเขารู้เขารู้จักเดนอะ
ว่า วินบอกว่าน้องเราด้วยสิน้องเราอยู่ไหน
แต่ว่า วินวินต้องไปบ้านเขาก่อนไม่งั้นวินไม่ทันว่าบ้านเขา
งั้นเดี๋ยวไปด้วยไปด้วย
โอเค
อืม วิ่งเร็วหน่อยนะ
โอ้โหย
ฟาร์มใช่ไหม
บ้านบ้านไซอยู่ไหน เดี๋ยว เดี๋ยวบ้านนี้หรอ บ้านนี้หรอ โหมีพวกคนไทยมาเต็มเลยเหรอ เดี๋ยวครับ
ไปวิ่งช้ามาก บ้านอยู่ไหน
เนี่ยบ้านหลังนี้เลย
เหมือนที่หน่อย
จะวินบอกให้ก่อน เปิดปอเออดอเปิด จะแป๊บนึงนะลิใจเย็น เปิด เออดอเปิด
นี่มีตุ๊กตาปลาหมึก
เปิดเขียนยังไงนะลืมทุกคน
เดี๋ยวลิกดก่อน โอ้นี่ไงเขามาเปิดแล้ววิน เย่
น้อง
วินอุ้มเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแบน
เรา เอง เดี๋ยวแป๊บนึง วินพิมพ์ให้เขาก่อนน้องเราเอง เฮ้ ผมพิมพ์มาแล้วนะว่าน้องเราเอง ทำไมบ้านเพื่อนถึงเปิดปิดไฟครับทุกคน เฮ้ย ผู้ที่สังเกตนะว่าทำไมเขาเป็นผู้หญิงแต่ทำไม พอ พอลองลองกดให้เขาแล้วเนี่ยทำไมเขาเป็นผู้ชายอ่ะ
เอ้า ไม่มีหน้า
ให้ของอ่ะ อืม อะไรอ่ะ
มันไม่มา เอาผิดแม่ยังไม่มา
ทุกคน ทำไมวันนี้อัดคลิปมันมีคนไทยเยอะมากเลยนะครับ
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
คนอังกฤษเนี่ยคือน้อยนะครับ มีแค่สองคนเองคนอังกฤษเนี่ยคนต่างชาตินะครับคนต่างชาติผมเรียกผิด
มันอันไหนบ้านแมวจริง
ไม่รู้ บอกว่าเราอยู่ไหน
ไม่เปลี่ยนชุด
เฮ้ย พิมพ์ไปดีกว่า ทำไม ไม่ คุย ละ
บู
ใช่
พี่วินมีมีคนเข้ามาด้วย คนใครเนี่ย ใครเนี่ย ใครเนี่ย ปนบ้านเน่เลย ใช่ไหม ปนบ้านเหรอ วินห้องนี้คือปนบ้านเหรอเนี่ย
ใช่ใครมาปล้นบ้านเนี่ย
เอ้ย เดี๋ยวแบเลย โอ้วินเขาเป็นเขาจะบายน่ะ วินกลัว ไม่ได้ ไม่ได้ ไปเลย เราไป ไม่ใช่ ใช่ จักมากับมี่ แม่เลย
โอ้เนี่ยมีใครปล้นบ้านแล้ว
กูเล่นเห็นอยู่เนี่ย
ใช่วิ่งไป น้องหมามันทะลุลงมาด้วยนะ
น้องหมาอะไรน้องแมว เอ้า ไม่จะตัวเล็กกว่านี้
ไอ้อดัมตับเป็ดหรือเปล่า วินรู้นะ
เนี่ยผมเป็นแมวนะผมไม่ใช่
ใครมาแปลงร่างอยู่ที่นี่ เอ๊ะทำไมเนียนจัง เนียนเลย ใครแอบมาปล้นบ้านเรา
วินมาบ้านผุลิมา
เออ ความลับข้างในเพื่อนลองเข้าไปดูดิว่ามีใครเปล่า เออไม่มีอ่ะ ทุกคนประหลาดแล้วอดัมตับเป็ดมา แล้วหายไปได้ไงเนี่ย ฮะ
นี่บ้านผุลิ เอาดังกับ
ผมอุตส่าห์แปลงร่างเป็นทีวีแมนเขานึกว่าจะกลัว เขาไม่กลัวครับทุกคน โห ทำไมวันนี้ ทำไมวันนี้ มาปั่นป่วนคนไทยแล้วแล้ววันนี้ผมไม่ได้ทำร้ายคนนั้นด้วยนะ ทำไมวัน
Happy birthday to
ทำไมวันนี้ผมแย่จัง
you.
แล้วผมถูกขังไว้ในบ้านด้วยนะเอ้ยใครก็ได้เปิดให้ด้วย
อืม ไม่เป็นไรวินวาร์ป วาร์ปมาบ้านวิล
เอ้ยลิใช้เตียงนอนไง มันจะไปยากอะไรอ่ะ
มาบ้านวิลลี่ได้ไหม
ลิอุ้มให้วินหน่อยกดอุ้ม
วิลลี่อยู่ไกลอ่ะ
นี่ใช้เตียงนอน
เอาแม่
ใช้เตียงนอน
แล้วจากมาคนเดียว
ลิ วางเตียงนอนไม่ได้อ่ะ
Happy birthday to my girls.
โอ้ย โอ้ วางยังไงโอเค คนจะออกยังไง ลิช่วยมาอุ้มให้วินหน่อยดิ
ได้
อุ้ม
อยากออกมาบ้านบุรีเหรอ
ใจอยากออกแล้ว
เดี๋ยววะไป
เพื่อนไม่
เดี๋ยวขับรถไปดีกว่า
I am happy daddy
Happy birthday to my Elsa. Happy birthday to my Elsa.
เพื่อนเขาขังทำไม
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday. กำลังไปวิน
นายไม่ใช่อันดับตกติด นะ ถ้าใครแอบมาเป็นที่นี่ ใครซ่อนอยู่ฉันก็หาเจอ
โอเคยังไม่มีคนมา Happy birthday
โอ๊ย
to my Elsa.
ไอ้อันดับจะเป็ด ไอ้ ทุกคนเห็นเมื่อเก่าเมื่อกี้ อันดับตับเป็ดมันมาตรงไหนอ่ะ
วินบุรีไม่ความลับดู ดูวินดู เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
ก็ใช่ไงวินรู้ตั้งนานแล้วลิไม่มา
วิรู้แหละ วิเข้าไป วิรู้แล้วนะ
เฮ้ย
วิมาแล้ว
ใครใครแอบเนียนมาเนี่ย
วิมาแล้วเนี่ย
แป๊บเดียวอะทุกคนเสี้ยววินาที แล้วไม่เห็นเนี่ยนะคราวเนี้ย โอ้ย หน่อยแน่
วินมาแล้ว
โอ้ยไอ้อันดับตับเป็ด
มาเร็วมาเร็วเอ้ยไอ้ดำปลาเป็ด จะตบหน้าเลย มาวินมามามา
วันนี้ฉันปั่นป่วนเมืองเหลือเกิน
วินมาใกล้ๆใกล้ๆสิมาตรงนี้มา
ไอ้ดำตับ
มันอุ้มไม่ได้อ่ะมันต้องเรียกเพื่อนมาช่วย
อ่ะนี่ใกล้ๆแล้ว
มันไม่ได้
ลิต้องเข้าไปลิต้องซูมก่อน ซูมออกมาข้างในแล้วก็เข้ามาตรงนี้
โอเคโอเค
อุ้ม
วินกดมามามาบ้านวิน
เพื่อนเขาขังวินไว้ในบ้านด้วยนะ
มาวินมาบ้านวินมา นี่บ้านนี้
ไม่เป็นไรลิวินอยู่บ้านเพื่อนเนี่ยแหละเดี๋ยวสักพักเขาก็เปิดบ้านให้แหละ
ข้ามเราก็หายไปนี้นะ
แล้วไอ้อดัมตับเป็ดมันไปซ่อนที่ไหนเอ้ยเอดัม ตัม
วินไม่ต้องสู้กับวินไม่ต้องวิ่งไล่
อุ้ย
ไล่ตามมันก็ได้นะ
ใครบอกว่าคนตาถั่วล่ะผมไม่ตาถั่วอยู่แล้ว ผมมองเห็นทุกอย่างแหละ ว่าอดัมตับเป็ดอยู่ที่ไหน
ผมเห็น
อย่าบอกเลยว่าเจน่ะ เกหรือเปล่า เฮีย เกที่มาอัดคลิป
ผมเห็น
ความลับอะไรบางอย่าง มาแอบมาปล้นบ้าน โอ้ยหายไปไหน อ้าว หายไปจริงทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับคลิปผมจะเต็มห้าสิบห้านาทีแล้วนะครับ ไว้เจอกันนะครับบุยบุย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ดำตับเป็ด มาจากไหนเนี่ยฮะ เธอมาจากไหน ผมขอไม่พูดถึงหยาบนะครับ เพราะกลัวดู YouTube แบนเอ้ยผมโดน YouTube ผมกลัว YouTube กระทืบเอานะครับ ผมเนี่ยแบบ ไม่สบายใจเลย
วิน